Hello World นะครับ ท่านกำลังรับชมรายการพีคุงเกม Channel นะฮะโอ้ย ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับโห
อ้าวเริ่ม
เปิดมาเกมเริ่มพอดีเลยกู แล้วตอนนี้ผมเป็นบล็อกย่านะฮะ อุ้ยหาที่แอบก่อนบล็อกย่า ซึ่งเกมวันนี้เราจะมาเล่นเกม
ผมเป็น
เออ เออ เกมอะไรนะ เกมอะไรนะเจ
พัมกิน
พังกิ้งโพง
เฮ้ยพีมาเจอกันเขตนรก
เกมเออบล็อก เอ่ออะไรนะ Block Launcher นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ Block Launcher Block Launcher มันอันนี้นี่หว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อ Prop Hunt นะฮะ Block Hunt นั่นเองนะฮะ โอเค ไอเจเป็นเป็นอะไรวะ
ไว้ฮะ อย่างนี้มาเขตนรกดิกระโดดอยู่บนหลังคาบ้านอ่ะ
คุณ ก็มาอยู่ก็มาแล้วเนี่ยอยู่ลาวาเนี่ย อยู่ที่ลาวาเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงบล็อกยายไหม
เออ เอาเราญาติกันหวัดดีเพื่อน
อ้าวเป็นบล็อกอะไรอ่ะ
ไปตรงไหนอะ
เนี่ยมันเนี่ยก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
อ๋อมาแล้วมาแล้ว hunter hunter มา
เราเป็นบล็อกอะไรเหรอ
เป็นบล็อกหญ้า อุ้ยเหี้ย
อันนี้มี
อุ้ยคุย
มีอันนี้ก่อนมีบล็อกหญ้า
จะบ้าเหรอตายแล้ว
มีบล็อกหญ้ามาดูกัน
ซึ่งเราตายเราก็จะกลายเป็น hunter ฮะเหี้ยมากเป็นอะไรที่เหี้ยมากเลย
เป็นไง
ใจเหี้ยเมื่อกี้จริงๆ
เออ ไม่น่ากระโดดให้
เรา
hunter มันเห็นเลย
เราจะเล่นแค่ตาเดียวนะฮะเพราะว่าผมรีบนิดหน่อย
เดี๋ยวเราจะทำนี้
พวกนั้นอยู่ไหนกันวะ
โอ้เรารู้ดีเลยว่ามันอยู่ไหนเห็นตอนนี้ต่อตา
เจมมีเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ดูดิ
นี่ไง บล็อกไหนมันไม่ตกเออ
นี่นี่โดนแล้วนะฮะ
นี่เป็นไง
ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเหลืออีกกี่วิด้วยนะฮะแล้วเมมผมจะเต็มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้สิ
นี่อานี้แบบเออคนมันจะดีไหม
ก็ ส่วนมากผมไม่เน้นคิวนะฮะ
เราจะเห็นแต่บล็อก
เฮ้ยใครตัด เออใช่มันจะเห็นคนตามจริงอะคนเราอะ เห็นเป็นบล็อกนะ แต่ว่าแม่งแต่ว่า
อ่า
ตัวคนเราแม่งไม่รู้โอเคเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
แกคิดว่าแกเนียนนักเหรอเป็นบล็อกไหนฮะตบตบนี่
เป็นตัวอะไรวะเฮ้ยเมื่อกี้คิวบล็อกอะไร
ไง บล็อกฟักทอง
น้ำ
เมื่อกี้เออนี่ไงบล็อกตาอยู่นี่ได้ไงเออเนียนเนาะ เนียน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 
ดึงดึงดึง
บล็อกน้ำอ่ะมึงอ่ะบล็อกน้ำอยู่หลังอ่ะเอ้า
ไหน
ใช่เมื่อกี้มีคนอ่ะมันมาหากูแต่มันไม่เห็นบล็อกน้ำตายชิบหายเลย
ควาย อ๋อเหรอ เหี้ยควายว่ะ ตุ่ม บล็อกน้ำให้สังเกตง่ายๆ บล็อกน้ำมีข้อสังเกตง่ายๆนะครับคือตรงที่
น้ำจะไม่ไหล
น้ำจะเล็กกว่าด้วย
น้ำจะไม่ไหล
น้ำจะเล็กกว่าบล็อกธรรมดานั่นเองนะฮะอจออาจจะอะ
คิดว่าแกเนียนนักหรือ
ใช่เขาคงจะบอกว่าเออใช่กูเนียนอย่างน้อยกูก็ดีกว่า เจ อาร์ สองเลยเพื่อนที่ skin เนี่ยเฮีย
อุ้ย จัดการเอ้าไอ้ห่าไม่แกล้งคิวกู
โอ้ยผมไม่ได้ด่าคนใช้ skin นะผมด่าคนเอามาใช้นะ
อะไรวะ
Time has อะอะไรไม่รู้อีกสามสิบอะไรไม่รู้มันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ปล่อยมันไป
ตอนนี้ผมกำลัง
อย่างที่เป็นนะไม่อาจสถิตมันอยู่ในใจฮะ
เห็นแล้วบล็อกดิน
ซึ่งตอนแรกผมก็อัดไปแล้วแล้วก็เกิดเฟล เลยได้มาอัดใหม่นะฮะ เมมเต็มเล็กน้อย อู้จบแล้วนะฮะ
โอ้ยเป็นไงพวกกู
เอาอีก เออสำหรับวันนี้คลิปสั้นๆสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ผมนะฮะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาว่าอ๋อจะมาเล่นต่อว่าคุณชอบมินิเกมนี้หรือเปล่าสำหรับวันนี้
พี่เข้าไปทำไมอ่ะ
bye bye ครับ bye bye เจ อาร์บอก
พี่ไปเล่นกิจกรรม
bye bye หน่อยเพื่อน
ไปไป
Goodbye ครับ